เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะพาทุกท่านไปหาปืนกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีปืนนะครับแล้วปืนน้อยนะครับก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับเอ่อวิธีที่ผมใช้นั่นก็คือการใช้ mod ช่วยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำนะครับก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันเลยนะครับผมอ่าขั้นแรกนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่เซิร์ฟแท้อยู่นะครับอ่าให้สังเกตง่ายๆนะครับเข้าไปที่ตั้งค่านะครับผมมันจะเขียนว่ายกเลิกการเชื่อมต่อนะครับแสดงว่าตอนนี้ผมอยู่ที่เซิร์ฟแท้นั่นเองนะครับไม่สามารถ craft อะไรได้นั่นเองนะครับอ่าโอเคขั้นแรกนะครับให้เราออกจากตัวเกมไปก่อนนะครับออกไปจากตัวเกมที่เราเล่นนะครับผมอ่าตอนนี้ผมไม่มีอะไรเลยนะอ่าไม่มีปืนเลยนะอ่าเดี๋ยวผมจะขอออกไปที่หน้าแรกก่อนเลยนะครับโอเคเมื่อออกมาที่หน้าแรกแล้วนะครับให้เราปิดตัวเกมไปก่อนนะครับเมื่อกี้ผมทำการปิดเกมไปแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ปิดเอ่อทั้งหมดนะครับก็คือมันยังสามารถเอ่อรันเกมได้อยู่นะครับก็คือเราเปิดเกมไว้อยู่เบื้องหลังนั่นเองนะครับให้เราปิดเกมทิ้งออกไปให้หมดเหมือนไม่เคยเปิดเกมเลยตั้งแต่แรกนะครับผมอ่าจากนั้นก็เข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์นะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ Android นะครับอ่าเข้าไปที่ Android จากนั้นเข้าไปที่ Data ครับผมแล้วก็หาชื่อเกมนะครับชื่อเกมของเกม Last Day ก็จะเป็นคำว่า Zombie Survival นะครับเหมือนด้านบนของผมนี่เองนะครับอ่าให้สังเกตง่ายๆชื่อมันจะเหมือนกันเลยนะครับตัวนี้คือไฟล์เซฟมันนะครับผมให้เราทำการกดค้างไว้นะครับแล้วทำการ คัดลอกนะครับหรือย้ายไปก็ได้นะครับผมจะทำการย้ายไปมาวางไว้หน้าก่อนมาวางไว้พื้นที่ก่อนหน้านี้นะครับผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับผมอ่าเห็นสังเกตเห็นคำว่า Data ของผมไหมครับก็คือผมเข้าไปที่ Data นะครับเมื่อกี้นี้อ่าแล้วผมก็มาวางข้างนอกนี้นะครับผมจากนั้นนะครับให้ทำการลบเกมทิ้งไปเลยครับผมตัวนี้ก็คือเกมแท้นะครับอ่าก็คือเกมจากเซิร์ฟแท้นั่นเองให้เราลบทิ้งไปเลยนะครับอ่าพอลบทิ้งเสร็จแล้วนะครับเข้ามาที่ Google นะครับผม พอเข้ามาที่ Google แล้วนะครับให้พิมพ์คำว่า Last Day on Earth Survival นะครับและก็ต่อด้วยคำว่า mod นะครับจากนั้นให้พิมพ์เวอร์ชั่นล่าสุดของเราลงไปนะครับเวอร์ชั่นที่เราเล่นอยู่ปัจจุบันนี้นะครับทำไมผมถึงไม่ฝากลิงก์นะครับมันมีเหตุผลที่ว่าผมไม่ฝากลิงก์นะครับเพราะว่าในอนาคตคนที่มาดูคลิปผมในอนาคตอาจจะเป็นเวอร์ชั่นอื่นนะครับถ้าผมฝากลิงก์เข้าไปนะครับเขาก็จะไปโหลดเวอร์ชั่นของผมที่ผมฝากลิงก์ไว้นะครับจะไม่จะไม่ใช่เวอร์ชั่นล่าสุดนะครับผมแนะนำให้พิมพ์หาจาก Google ดีกว่านะครับผมอ่า ตามด้วย เวอร์ชั่นล่าสุดนะครับของผมจะเป็นเวอร์ชั่นตอนนี้จะเป็นเวอร์ชั่น หนึ่งจุด หนึ่งหกจุดสี่ นะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดตอนนี้เลยนะครับผมและและก็กดค้นหาครับ จากนั้นนะครับให้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเว็บไซต์ที่ผมจะทำการดาวน์โหลดมีอยู่สองเว็บไซต์นะครับก็คือเอ่อเป็นตัว A ตัวนี้ครับ เอ เอ็น หนึ่ง ดอท คอม นะครับและอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับผมอ่าอีกเว็บไซต์หนึ่ง อีกเว็บไซต์หนึ่งจะเดี๋ยวฮะผมหาก่อนนะครับ เอ่อมันไม่มีอ่ะตรงเนี้ย อ่า นี่เจอแล้วเจอแล้ว เอ พี เค Mod นะครับ เอ พี เค Mobile นะครับ อ่า อีกเว็บไซต์หนึ่งก็จะเป็น เอ พี เค Mobile แล้วอีกเว็บไซต์หนึ่งนะครับ มี สาม เว็บไซต์ที่ผมคิดว่ามันดาวน์โหลดง่ายที่สุดนะครับผม เอ่อ อยู่ไหนเนี่ย ไม่เจอแฮะ อ่า ไม่เป็นไร สอง เว็บไซต์ก็ได้นะครับผม อีกเว็บไซต์หนึ่งก็จะเป็น เอ่อ ชื่อเว็บไซต์ เอ พี เค เอ พี เค Mod นะครับ มันก็จะโหลดง่ายเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวผมขอโหลดเว็บไซต์แรกเลยก็แล้วกันนะครับ อ่า เว็บไซต์นี้นะครับผม อ่า เข้าไปด้านในนะครับ โอเค รอโหลดสักพักนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผม ให้ดูด้วยนะครับว่าเป็นเวอร์ชันเดียวกันหรือเปล่าที่เราหานะครับ ของผมตอนนี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งหกจุดสี่ นะ ให้ดูด้วยนะครับว่าเป็นเวอร์ชันเดียวกันไหม จากนั้นให้กดไปที่ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับผม อ่า แถบเขียวๆตัวนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างอีกครั้งนะครับ ให้รอนับเสร็จนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นให้ดาวน์โหลด และเราก็ดาวน์โหลดมาเลยนะครับผม อ่า ให้เรากดปุ๊บ กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับผม ในเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ อ่า เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วมาที่ตัวจัดการไฟล์นะครับ อ่า ตัวจัดการไฟล์แล้วเข้ามาที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับผม มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้กดเข้าไปนะครับผม ให้กดเข้าไปแล้วทำการติดตั้งนะครับ อ่า ทำการติดตั้ง เมื่อกี้อย่าลืมนะครับ เราต้องลบตัวเกมแท้ออกไปก่อนนะครับ เพราะถ้าอย่างนั้นมันจะติดตั้งไม่ได้นะครับผม โอเค เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการเปิดเกมขึ้นมาเลยนะครับผม อ่า ทำการเปิดขึ้นมาเลย เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราทำการตกลงนะครับ ผมกดโอเคไปแล้วกดอนุญาตไปนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตัวเกม mod แล้วนะครับ ดูยังไงนะครับ อ่า ดูจากไอคอนด้านบนนี้นะครับ ก็คือเป็นไฟล์ของเว็บไซต์ mod มันนั่นเองนะครับ แล้วก็มีเมนู Head ขึ้นมานะครับ ให้เรารอสักพักนะครับ ให้ตัว เอ่อ แท็บดาวน์โหลดมันขึ้นมานะครับผม โอเค พอมาถึงหน้าต่างอย่างนี้แล้วนะครับ ให้กดไปที่คำว่าใช่ครับผม จากนั้นให้ออกจากตัวเกมไปเลยนะครับ โดยไม่ต้องทำอะไรนะครับผม อ่า ให้กดปิดตัวเกมทั้งหมดเลยนะครับ โอเค เมื่อปิดออกมาแล้วนะครับ อย่าลืมด้วยนะครับ ต้องปิดตัวเกมออกให้หมดเลยนะครับ อย่าเปิดทิ้งไว้นะครับ เหมือนไม่เคยเปิดอะไรมาก่อนเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์ใหม่นะครับผม แล้วเข้าไปที่ Android เหมือนเดิมนะครับ แล้วเข้าไปที่ Data จากนั้นหาคำว่า Zombie Survival นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟล์ตัว Save Mod นั่นเองนะครับ ให้เราทำการลบทิ้งเลยนะครับผม เพราะเราไม่ได้ใช้ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ ให้ทำการลบทิ้ง จากนั้นย้อนกลับมาหน้าเดิมนะครับ อ่า ย้อนกลับมาหน้าเดิม แล้วเข้าไปที่ตัว Zombie Survival ของเราที่เราทำการคัดลอกมานั่นเองนะครับผม จากนั้นนะครับกดเลือกสองตัวนี้นะครับ แล้วทำการย้าย ย้ายไปไว้นะครับ อ่า ย้ายไปไว้เข้าไปที่ Data นะครับ แล้วก็ Zombie Survival เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดวางนะครับผม อ่าถ้าใครไม่ชัวร์นะครับ ผมแนะนำให้แค่คัดลอกไปก่อนนะครับ เพราะว่าอย่าลืมจุดสำคัญด้วยนะครับ เราต้องปิด เราต้องปิดตัวเอ่อปิดเกมให้หมดเลยนะครับ ไม่ใช่ให้ลบนะครับ แค่ปิดเกมให้หมดเหมือนเราไม่เคยเปิดมันนั่นเองนะครับผมอ่าจากนั้นให้กดออกมานะครับ แล้วก็เข้าไปที่เกมใหม่ครับผม เพราะอะไรเราถึงทำแบบนี้นะครับ เพราะเวลาเราคัดลอกนะครับ ถ้าเราไม่ปิดตัวเกมออกให้หมดเหมือนเราไม่เคยเปิดนะครับ มันจะทำการคัดลอกไปแค่บางส่วนนะครับ ถ้าสมมุติเราย้ายไปนะครับ ก็จะซวยหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะคัดลอกไปแค่ครึ่งเดียวนะครับ เหมือนคัดลอกไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ไฟล์มันจะเกิดข้อผิดพลาดนะครับทำให้ตัวเกมไม่รันเซฟเดิมนะครับผมโอเค รอมันโหลดจนเสร็จเลยนะครับผม มันจะเข้าตัวเซฟเดิมของไฟล์แท้เรานั่นเองนะครับ วิธีนี้สำหรับคนที่เล่นเซิร์ฟแท้เท่านั้นนะครับผม อ่า ส่วนคนที่เล่น mod หรือเกมเถื่อนนะครับ จะไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะเอ่อตัวเกมนี้มันจะเอ่อเซฟเซฟของเซฟแท้มันจะมีคล้ายๆกับเป็นเอ่อตัว keyword ของเป็นของ PlayGamer อยู่นะครับ ก็คือเป็นตัวไฟล์เซฟออนไลน์เรานั่นเองนะครับ ทำให้เราอัปเดตได้เรื่อยๆนะครับโอเค มันจะขึ้นคำว่าให้เชื่อมต่อ PlayGamer นะครับ ก็คือ Google Gamer ทำการเซฟเกมเรานั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวไฟล์ mod มันจะทำการหลอกนะครับ เหมือนเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบหลอกๆนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาที่ตัวเกมของ mod แล้วนะครับ แต่ว่าไฟล์เซฟผมยังเป็นเซฟแท้อยู่นะครับ ข้อดีของการทำแบบนี้ก็คือว่าเราสามารถกลับไปเล่นเซฟแท้ได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้พื้นที่ mod ในการหาของด้วยนะครับจากนั้นนะครับเข้ามาที่รูปไอคอนลอยของตัว mod นี้นะครับ แล้วก็เปิดให้หมดเลยนะครับผมอ่าเปิดให้หมดเลยนะครับ ผมจะไม่บอกนะว่าตัวตัวแต่ละตัวมันคืออะไรครับ แต่แต่แนะนำให้เปิดให้หมดเลยนะครับ ต่อไปนี้นะครับผมจะทำการ craft ปืนนะครับผมอ่าถ้าใครอยากได้ปืนนะครับ เข้ามาที่พิมพ์เขียวเลยครับผม ตอนนี้ผมเปิดหมดแล้วนะครับ ข้อดีของ mod ก็คือสามารถ craft ได้นั่นเองครับอ่าให้สังเกตดูคำว่าประดิษฐ์นะครับ แถบสีเหลืองมันจะ craft ได้หมดเลยนะครับ ทั้งที่ผมไม่มีของนะ ก็คือข้อดีของ mod นั่นเองนะครับผม จากนั้นผมจะไปที่ปืนนะครับอ่าไปที่ปืนและทำการ craft มาหนึ่งครั้งนะครับผม แล้วก็ไปที่ปืนลูกซองอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เอ่อไปที่ เอ เค นะครับอีกหนึ่งครั้ง จากนั้นผมจะเอาตัว ซี โฟร์ นะครับผม อ่า ซี โฟร์ ซี โฟร์ อยู่ไหน ซี โฟร์ ซี โฟร์ ซี โฟร์ อยู่ไหนวะ อ่า นี่ ซี โฟร์ ปึ๊บ อ่า พอเข้ามา ซี โฟร์ เสร็จแล้วนะครับ ให้กดออกมาก่อนนะครับ เข้าไปที่กระเป๋าของเรานะครับ แล้วทำการกดไปที่ตัวที่เราจะเลือกทำการเพิ่มจำนวนนะครับ แล้วเราก็กดไปที่แบ่งครับผม อ่า เห็นไหมครับท่านผู้ชม มันก็ทำการแบ่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราอยากได้เท่าไหร่เราก็แบ่งเอาให้หมดเลยนะครับผม แต่ว่าผมไม่แนะนำให้เพิ่มเยอะจนเกินไปนะครับ มันจะทำให้ตัวเกมเกิดอาการค้างนะครับผมอ่าสมมุติผมได้จำนวนเท่านี้แล้วนะ ตอนนี้ผมพอใจแล้ว สมมุติผมพอใจแล้วนะครับ แล้วก็ทำการออก เพื่อให้ตัวเกมได้ save นะครับ เราจะทำการออกจากบ้านนะครับ หรือออกจากไปหน้าแผนที่นะครับผม เพื่อให้ตัวเกมได้ทำการ save ถ้าไม่ทำอย่างนี้ตัวเกมมันจะไม่ save ให้นะครับผมทำไมนะครับผมถึงไม่ให้เพิ่มเยอะนะครับ เพราะเวลาเราออกจากตัว save มันจะใช้เวลา save นานมากนะครับ บางครั้งเกิดอาการค้างได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวเกมมัน render ไม่ทันนะครับผมอ่าจากนั้นนะครับให้เราไปไหนก็ได้นะครับอ่าหรือเราไม่ไปก็ได้เรากดออกและเข้าไปที่บ้านเหมือนเดิมนะครับ เพราะเราไม่อยากเสีย stamina นะครับผมเหตุผลที่คนหลายคนชอบเล่น mod กันก็เพราะมันทำได้ทุกอย่างเนี่ยครับ แต่มันจะไม่สนุกนะครับ สำหรับตัวผมนะผมคิดว่ามันไม่สนุกนะครับ ผมจะเพิ่มแค่พอจำนวนแค่นั้นนะครับ แค่เท่าที่ตัวเองต้องการแค่นั้นเอง ถ้าเพิ่มเยอะเกินไปมันจะทำให้ตัวเกมเหมือนเราได้ของหมดแล้วอะไรประมาณนี้ครับ มันจะไม่สนุกแล้วมันจะไม่อยากหานะครับผม โอเค เมื่อเราได้ของอะไรหมดแล้วนะครับอ่าของเรามีหมดแล้วนะตอนนี้ จากนั้นเราก็ออกจากตัวเกมไปเลยครับผมอ่าออกจากตัวเกมไปเลยนะครับ พอออกจากตัวเกมมาเสร็จแล้วครับ ทุกครั้งที่ผมเคยบอกเลย ให้ทำการปิดตัวเกมไปด้วยนะครับ เหมือนลบตัวเกมเหมือนเราไม่เคยเปิดเลยนะครับผม จากนั้นเข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์เหมือนเดิมนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่แรกเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Android เหมือนเดิม และจากนั้นก็เข้าไปที่ Data ครับผม แล้วเข้าไปที่ตัว Save Last Day นะครับผมทำการคัดลอกหรือย้าย สอง ตัวนี้ออกมานะครับ ผมจะทำการย้ายมาเลยก็แล้วกันนะครับอ่าย้ายมาเลยย้อนกลับมามาที่หน้าตรง Data นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ไฟล์ last day ที่ผมทำการคัดลอกมาก่อนหน้านี้นะครับอ่าแล้วก็วางวางไว้ตรงนี้นะครับ วางไว้แค่ชั่วคราวนะครับผม จากนั้นนะครับให้กดออกมาทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ลบเกม last day ทิ้งนะครับ ก็ก็คือตรงนี้ผมเพิ่มของอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าและทำการกดออกนะครับผม อ่าลบทิ้งไปเลย จากนั้นเข้าไปที่ Play Store นะครับผม Play Store แล้วก็โหลดเกม Last Day ของแท้มานะครับ ก็คือเกมแท้ของมันนั่นเองนะครับผมทำการดาวน์โหลดมานะครับ อย่างที่เคยบอกไปนะครับ เพราะว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายนะครับ ง่ายกว่าเกม Guardian นะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือทำให้เกมเสียสมดุลนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ทำแล้ว แล้วได้ของเยอะขั้นทีแรกๆมันก็จะรู้สึกสนุกอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าพอนานๆไปเราไม่รู้จะหาอะไรดีนะครับ เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมแนว Survival นะครับ แนวเอาตัวรอด ถ้าเรามีหมดแล้วมันก็ไม่รู้จะหาอะไรดีอะไรประมาณนี้ครับ ก็เพิ่มแค่พอจำนวนนะครับ ผมแนะนำให้เพิ่มแค่ปืน กับของต่างๆที่เราจะใช้แค่นั้นเองครับ ผมไม่ต้องเพิ่มอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่าถ้ามีภารกิจใหม่ๆมา มันก็จะรู้สึกว่าไม่สนุกเนาะ เพราะว่าของเราก็ได้หมดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ อย่างที่เคยพูดไปนะครับว่า เอ่อเพิ่ม มีของน้อยไปก็ไม่สนุกนะครับ มีมากไปก็น่าจะเบื่อนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผม ก็จากนี้ก็รอมันติดตั้งจนเสร็จเลยนะครับผมแล้วเราก็ทำการเปิดเกมมาเหมือนเดิมนะครับ โอเค เราก็ทำการเปิดเกมขึ้นมาเลยนะครับ จากนี้เราก็รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับผมให้มันขึ้นแถบดาวน์โหลดขึ้นมานะครับ แล้วให้ขึ้นกดใบอนุญาตนะครับ จากนั้นให้กดคำว่าใช่นะครับผม กดไปที่ใช่ครับ จากนั้นนะครับเราทำการกดออกจากตัวเกมไปเลยนะครับ แล้วก็ปิดเกมไปให้หมดเลยนะครับ เหมือนทุกครั้งที่บอกนะครับผม แล้วจากนั้นเข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์เหมือนเดิมนะครับผม อ่า และเข้าไปที่ตัว Android นะครับ อ่า Android Data แล้วก็เข้าไปที่ Zombie Survival นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟล์เซฟแท้นะครับ แต่เป็นไฟล์เซฟแท้แบบเริ่มต้นนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับผม อ่า เราไม่ได้ใช้ ให้เรากดย้อนกลับมานะครับ แล้วก็ เข้าไปที่ตัวไฟล์ที่เราทำการคัดลอกมาก่อนหน้านี้นะครับผม แล้วทำการย้ายไปไว้ที่เดิมนะครับผม อ่า กดย้าย กดย้ายเข้าไปที่ Data นะครับ แล้วก็ Zombie Survival นะครับ แล้วก็วางนะครับผม อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่บอกนะครับ ก็คือปิดตัวเกมทั้งหมดไปด้วยนะครับผม ถ้าไม่ปิดมันจะคัด สมมุติมันมีสองไฟล์นะครับ อ่า แบบเมื่อกี้นี่ อ่า มันมีสองไฟล์นะครับ มันจะคัดลอกมาแค่หน้าโฟลเดอร์นะครับ ส่วนไอส่วนข้อมูลข้างในนี้มันจะไม่คัดลอกมาด้วยนะครับผม ถ้าเราไม่ปิดตัวเกมทั้งหมดนะครับ จุดนี้ก็อย่าลืมด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราเปิดขึ้นมา เอ่อ มันจะไม่ทำการคืนค่าให้นะครับผม แล้วเราต้องเริ่มกลับไปทำตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้ามาใช้ mod นะครับผม โอเค เข้าไปที่ตัวเกมครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ตัวเกมแท้แล้วครับ อ่า จากนั้นเราเข้าไปที่กระเป๋าเราเหมือนเดิมนะครับ อ่า นี่ครับ ของเรายังอยู่นะครับผม ของเรายังอยู่ ยังไม่หายไปไหน เข้าไปที่ตั้งค่าดูครับ อ่า เข้าไปที่ตั้งค่าดูก่อนเลยนะครับผม อ่า ตอนนี้มันเขียนคำว่ายกเลิกการเชื่อมต่อนะครับ สรุปได้ง่ายๆก็เลยก็คือว่าตอนนี้ผมได้เชื่อมต่อ Play Gamer อยู่นะครับ ก็คือเป็นไฟล์เซฟออนไลน์นั่นเองนะครับผม อ่า เท่านี้ผมก็มีปืนแล้วนะครับ ปืนในใช้ในการต่อกรกับซอมบี้แล้วก็ ซี โฟร์ แล้วนะครับผมสำหรับใครที่คราฟปืนและ ซี โฟร์ ไม่ได้ก็ลองทำตามวิธีนี้ดูนะครับ เผื่อจะทำให้เกมเล่นง่ายขึ้นนะครับ แต่ไม่แนะนำให้เพิ่มเยอะจนเกินไปนะครับ เพราะว่า เกมอาจจะเกิดการค้างหรือทำให้เกมไม่สนุกได้นะครับอ่าโอเคครับสำหรับคลิปคลิปนี้ก็มีเทคนิคมาบอกกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ